สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนานะคะ เหมือนเดิม แล้วก็วันนี้นาจะพามาดูรีโวแต่งดัมนะคะว่าสวยแบบไหนนะคะ วันนี้คันนี้พร้อมจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ มาดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง คันนี้จะเป็นรถ รีโว่โฟวิวเครื่อง สองจุดแปด นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สีบรอนซ์เงิน คันนี้แต่งเป็นดัมนะคะ คอกสูงบรรทุก สาม ตันนะคะ มาดูที่ตัวคอกนะคะ ตัวคอกตัวนี้ความสูงนะคะอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ต่อขึ้นมาใหม่เป็นเหล็กเลยนะคะ คันนี้จะค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ตัวรั้วด้านข้างนะคะ จะแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงทั้งสองช่วงนี้สามารถที่จะช่วงบนสามารถถอดออกได้นะคะ ส่วนช่วงล่าง อันนี้สามารถเปิดได้ทั้งสามด้านเหมือนกันนะคะ จะเป็นรั้วสามรั้ว แล้วก็จะมีกระบะด้านล่างอีกนะคะ สามารถ เปิดออกได้นะคะ จะจะมีตัวเอ่อเรียกว่าคันโยกเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวกันด้านข้างให้นะคะ อันนี้ ตัวดัมนะคะ ตัวนี้ที่ติดตั้งอุปกรณ์ไปรับประกัน สอง ปีนะคะ ในการใช้งานทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะมีเจ้าหน้าที่ service ให้ถึงที่เลยนะคะ แล้วก็ ดูด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นบรรทุก สาม ตันนะคะ จะมีเสริมแหนบกับตัวโช้คนะคะ เข้าไปตัวโช้คจะเป็นกระบอกสูบค่อนข้างใหญ่นะคะ เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกให้ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีตรงเตงบูทนะคะอาจารบีตัวนี้นะคะ คันนี้จะไม่ได้เปลี่ยนเพลาลอยนะคะ จะเป็นบรรทุก สาม ตันนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนบรรทุกมากกว่านี้ก็สามารถที่จะใส่เพลาลอยเข้าไปได้นะคะคันนี้ ตัวฝาท้ายนะคะ ในกรณีที่เราใช้ตัว ดัมไฟฟ้าฝาท้ายจะเปิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้ตัว ดัมไฟฟ้ากันนะคะ จุดสวยอีกจุดหนึ่งก็คือล้อแม็กนะคะอันนี้นำเสนอนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ พร้อมยางคอสวิกนะคะ อันนี้จะเป็นขนาด สองหกห้าทับเจ็ดห้า นะคะ อาร์ สิบหก ลายนี้คือพร้อมลุย ลุยได้ทุกที่นะคะคันนี้ มาดูที่ดัมไฟฟ้ากันนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ จะมีสวิตช์อยู่ด้านล่างตัวนี้นะคะ สวิตช์ให้เราหมุนไป เดิมถ้าเราไม่ได้ใช้มันจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใช้เราหมุนสวิตช์ไปนิดนึงนะคะ อันนี้คือใช้งานพร้อมใช้งาน เสร็จแล้วก็จะมีตัว สวิตช์ตัวนี้นะคะ สวิตช์ไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ง่าย มีอยู่สองปุ่มนะคะ ปุ่มขึ้นกับลงนะคะ ตัวนี้นะคะ ในการในการที่ใช้งานก็คือตัวกดปุ่มนะคะ ถ้าเราจะเอาขึ้นเรากดปุ่ม up นะคะ ค้างไว้ ตัวไฮดรอลิกก็ จะเสียงเงียบนิดนึงนะคะ เราจะเปิดให้สุดนะคะว่าความสูงอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ เราจะเอาขึ้นให้สุดนะคะอ่ะอันนี้คือขึ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาดูช่วงล่างกันนะคะว่าตัวที่เขาทำรับน้ำหนักบรรทุกอะค่ะฐานในการรับน้ำหนักเขาจะค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะคะเขาต่อขึ้นมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกโดยเฉพาะและจะบอกว่าทุกๆเส้นสายในการที่เขาจะเก็บรายละเอียดเนี่ยค่ะเขาจะ เขาจะเก็บได้ค่อนข้าง เกือบเกือบเท่ากับมาตรฐานที่มาจากโรงงานเลยนะคะ สังเกตดูได้เลยนะคะ มีความแข็งแรงทนทานตัวกระบอกตัวดัมค่อนข้างใหญ่นะคะตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าบรรทุกน้ำหนักเยอะแล้วจะมีปัญหาในการที่จะยกดัมขึ้นนะคะอันนี้บอกเลยว่าง่ายมากนะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำลงนะคะ เราก็กดตัวดาวลงนะคะตัวดาวสวิตช์ดาวนะคะกดกดปุ่มค้างไว้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่ยังยังไม่หมดเราก็สามารถที่จะปล่อยเพื่อให้หยุดได้นะคะแต่ถ้าเราจะเอาลงสุดก็กดค้างไว้นะคะ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะคะ อ่าอันนี้คือลงสุดเรียบร้อยแล้วตัวสวิตช์นี้ก็คือสามารถเก็บด้านหลังได้นะคะเก็บไว้ด้านหลังของตัวเบาะของคนขับได้เลย ก็ใช้งานง่ายนะคะคันนี้คันนี้เป็น โฟร์ wheel นะคะเครื่อง สองจุดแปด เกียร์ธรรมดานะคะราคารถรวมอุปกรณ์อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาทต้นๆเองนะคะแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นคือออกรถศูนย์บาทนะคะท่านไหนสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเรามีไฟแนนซ์บริการเซ็นได้ทั่วประเทศเลยแล้วก็สามารถส่งรถถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะวันนี้นะก็จะมารีวิวประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำภาพและบรรยากาศดีๆในการส่งมอบรถมาฝากทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ